ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ลำดับต่อนนี้ไป ก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัท ฟังพระสูตรอันเป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสูตรเรื่องนี้มีนามว่าเรื่องพระนางสามาวดี เนื้อความมีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อทรงอาศัยเมืองโกสัมพี และก็ประทับอยู่ที่โคสิตาราม ทรงปรารภความวอดวายคือความมรณะของหญิง500มีพระนางสามาวดีเป็นประธาน และของหญิง500ของพระนางสามาคันธิยานั้น ซึ่งมีนางมังคันธิยาเป็นประธาน จึงได้ทรงตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าอัปปมาโท อมตังปะทังเป็นต้น เรื่องนี้มีอรรถกถาท่านกล่าวไว้ดังต่อไปนี้ สำหรับตอนนี้เป็นตอนที่กษัตริย์ทั้งสองเป็นพระสหายกัน เป็นเรื่องต้นของพระนางสามาวดี คือว่าเรื่องของพระนางพระสามาวดีที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทฟังมาก่อนนั่นเป็นตอนปลาย จับเอาเฉพาะตอนปลายตอนนี้เป็นตอนต้น สำหรับเรื่องนี้ก็อย่าพูดกันไปจนกว่าจะจบเรื่อง ตามลำดับไป ท่านกล่าวว่าในกาลล่วงมาแล้วมีพระราชาสององค์ พระราชาสององค์เหล่านั้นก็คือ ในแคว้นอัลลกปะพระราชาทรงพระนามว่าอัลลกปะ เป็นว่าชื่อเหมือนเมือง แล้วก็ในแคว้นเวททีปกะ พระราชาทรงพระนามว่าเวททีปกะ เป็นพระสหายกัน ท่านตั้งแต่ทรงพระยังเยาว์แล้วก็ทรงศึกษาศิลปะในสำนักของอาจารย์เดียวกัน โดยล่วงไปแห่งพระราชบิดาของตนหมายความว่า พระราชบิดาของตนของพระราชาทั้งสองสวรรคต ท่านก็ได้ยกเศวตฉัตรขึ้นแล้วคือเป็นพระราชา ทรงเป็นพระราชาในแคว้นมีนามแคว้นละ10 โยชน์ หมายความว่าเมื่อมีเนื้อที่ในประมาณแคว้นละ10 โยชน์ พระราชาทั้งสองพระองค์ เสด็จมาประชุมกันตลอดเวลาตามกาล หมายความว่าถึงเวลาสมควรก็มาพบปะสังสรรค์กันเพราะเป็นเพื่อนกัน ทรงยืนแล้วก็นั่งและบรรทมร่วมกัน ทอดพระเนตรเห็นบรรดามหาชนผู้เกิดอยู่และตายอยู่ หมายความมองดูคนที่เกิดมาแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิด จึงทรงปรึกษากันว่าขึ้นชื่อว่าผู้ตามคนผู้ไปสู่ปรโลกไม่มี นั่นก็หมายความว่าคนใดที่ตายไปแล้วแม้แต่คนข้างหลังที่มีความรักมากแสนมาก ประการใดก็ตาม ที่เขาจะโดดตายไปตามนั้นมันไม่มี ในที่สุดสรีระของคน ก็ตามไปไม่ได้ นี่ก็หมายความว่าเมื่อคนอื่นตามไปไม่ได้แม้แต่ร่างกายของตนเองก็ไม่สามารถจะตามไปได้ ความจริงร่างกายของเราเราเป็นที่รักยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด แต่ว่าเวลาตายจริงๆก็ต้องทอดทิ้งอยู่กับพระพื้นปฐพี ท่านกล่าวว่าต้องละสิ่งทั้งปวงไปก็หมายความ ทรัพย์สมบัติทั้งหลายเมื่อตายแล้วไปไม่ได้สักอย่าง จึงมาทรงดำริว่าประโยชน์อะไรด้วยการอยู่ครองเรือนของพวกเรา เราจะบวชเมื่อปรึกษากันดังนี้แล้ว จึงได้ทรงมอบราชสมบัติ ให้แก่พระโอรสและพระมเหสี ต่างคนต่างก็ออกบวชเป็นฤาษี ในสมัยนั้นยังไม่มีพระพุทธศาสนา อันนี้เป็นเรื่องราวที่พระพุทธเจ้าทรงเล่าเอง แล้วก็ไปอยู่ในหิมวันตประเทศไอ้หิมวันตประเทศในหิมะ ที่เขาเรียกว่าป่าหิมพานต์คือป่าที่มีความหนาวที่มีหิมะตกจากไกลผู้คน ผู้คนไม่เข้าไปรบกวน จึงได้ทรงปรึกษากันว่าพวกเรา ไม่อาจจะเป็นอยู่หมายความไม่อาจจะเป็นอยู่จึงสละราชสมบัติออกบวชก็หาไม่ได้ นั่นหมายความว่าพวกเราเนี่ย เป็นคนที่จะไร้ทรัพยากรและทรัพย์สมบัติแล้วจึงบวชก็ไม่ใช่ เราเหล่านั้น เมื่ออยู่ในที่แห่งเดียวกัน นี่หมายความขณะที่ท่านอยู่นั่งร่วมกันท่านก็คิดว่าการที่เราออกบวชไม่ใช่คนสิ้นเนื้อประดาตัว และก็เวลานี้บวชเป็นโยคีแล้วก็ไม่น่าจะอยู่ที่เดียวกัน เมื่ออยู่ที่เดียวกันก็จะเป็นเหมือนผู้ไม่ใช่ไม่บวชนั่นเองเพราะฉะนั้น ท่านกล่าวว่าเราควรจะแยกกันอยู่ ท่านจงอยู่ที่ภูเขาลูกนั้น เราจะอยู่ที่ภูเขาลูกนี้ แต่ว่าจะรวมกันในวันอุโบสถคือทุกกึ่งเดือน หมายความว่าเวลาใดที่พระจันทร์เต็มดวง เมื่อครึ่งเดือนจะมาพบกัน ครั้งนั้นบรรดาบททั้งสองนั้นก็เกิดมีความดำริขึ้นอย่างนี้ว่า เมื่อเป็นเช่นนี้ความคลุกคลีไปด้วยคณะ จักมีแก่เราทั้งสอง ท่านจงจุดไฟโพลงขึ้นที่ภูเขา ของท่านเราจะจุดไฟโพลงขึ้นที่ภูเขาของเรา ด้วยเครื่องสัญญานั้น เราทั้งสองจะรู้ได้รู้ความที่เรายังมีชีวิตอยู่ ดาบสทั้งสององค์นั้นก็ทำอย่างนี้แล้ว ในการต่อมาอีกไม่นานนัก ท่านบอกว่าท่านเวททีปกะดาบส ทำกาละคือตาย เมื่อตายจากความเป็นคนอาศัยที่เป็นผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ และก็ทำสมาธิพอสมควร ก็ไปบังเกิดเป็นเทพเจ้าผู้มีศักดาใหญ่ ได้บอกครั้นถึงเวลาครึ่งเดือนกลางเดือน ท่านอลปกะดาบส พอแลเห็น พอไม่แลเห็นไฟก็ทราบดีว่าสหายของเรา เวลานี้เพื่อนของเราตายเสียแล้ว ท่านเวททีปกะดาบส ตรวจดูทิพสิริของตนในขณะที่เกิด นั่นก็หมายความอลปกะดาบสท่านยังไม่ตาย ท่านมองไม่เห็นไฟที่เพื่อนจะจุด ก็แสดงว่าทราบว่าเพื่อนตายแล้ว นี่สำหรับท่านเวททีปกะดาบส เมื่อไปเป็นเทวดาแล้วก็ตรวจดูทิพย์อันเป็นสิริของตนในขณะที่เกิด ทรงใคร่ครวญถึงกฎของกรรม เห็นกิริยาที่ตนทำนี่ก็หมายความมองดูนึกถึงภาพในสมัยที่เป็นมนุษย์ ว่าเราทำอะไรเราจึงได้มาเกิดเป็นเทวดาที่มีอานุภาพมากอย่างนี้ อันนี้ขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัทโปรดทราบ ว่าพระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าเทวดามี เรื่องนี้พระพุทธเจ้าทรงเล่าเอง ท่านกล่าวต่อไปว่าจำเดิมแต่ออกบทแล้ว ท่านถอยหลังเข้าไปนะนับตั้งแต่เราออกบทแล้วคิดว่าบัดนี้เราจักไป เยี่ยมสหายของเรา นี่ก็หมายความว่าทิพสมบัติที่ได้ในขณะนี้เพราะอาศัยการบวชเป็นเหตุ จึงทำให้เราได้เป็นเทวดาที่มีความสุข และก็มองดูเพื่อนเพื่อนอยู่เดียวดาย จึงตั้งใจว่าเราจะไปเยี่ยมสหายของเราในขณะนั้น จึงละอัตภาพนั้นเสียหมายความแปลงตัวจากเทวดา เป็นก็เหมือนทำเหมือนเป็นเมืองคนหลงทางเดินมา ไปยังสำนักของอัลลปกะดาบส ไหว้แล้วได้ยืนอยู่ในที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ให้การยืนในสมัยนั้นก็ถือว่าเป็นการแสดงความเคารพ นี่ความจริงผมก็อ่านหนังสือตามเรื่องนะ ตามหนังสือถ้อยคำสำนวนอาจจะฟังไม่ถนัดอยู่บ้างเพราะว่าสำนวนหนังสือนะฟังไม่ค่อยชัด ท่านกล่าวว่าลำดับนั้นอัลลปกะดาบสนั้นจึงถามบุรุษนั้นว่า โพปุริสะดูก่อนบุรุษผู้เจริญท่านมาจากไหน บุรุษนั้นได้ตอบว่าท่านผู้เจริญผมเป็นคนหลงทาง เดินมาจากที่ไกลเหลือเกินขอรับ ก็พระผู้เป็นเจ้าอยู่รูปเดียวเท่านั้นหรือในที่นี้ หรือว่ามีใครอื่นมีอยู่บ้างขอรับ ท่านอัลลปกะก็ตอบว่า อาตมาเนี่ยมีสหายของเราอยู่ผู้หนึ่ง บุรุษผู้นั้นก็ถามว่า ท่านผู้นั้นเวลานี้อยู่ที่ไหนขอรับ อยู่ที่นี่หรือว่าอยู่ที่ไหน ท่านอัลลปกะก็ตอบว่าเขาอยู่ที่ภูเขาลูกนั้น แต่ว่าวันโวสถเขาไม่จุดไฟให้ลุกโพลง แสดงว่าเขาอาจจะตายไปซะแล้วก็ได้ ท่านบุรุษผู้นั้นก็กล่าวว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเลยขอรับ อันท่านอัลลปกะก็บอกว่าเราสัญญากันไว้ ถ้าผู้ใดถ้ายังมีชีวิตอยู่ เวลาที่ถึงเวลาวันอุโบสถ ต่างคนต่างก็จุดไฟขึ้นมายอดเขาแสดงว่าเรามีชีวิตอยู่ บุรุษผู้นั้นก็ถามต่อไปว่าก็บอกต่อว่าผมน่ะ คือว่าดาบสผู้นั้นที่เวททีวกะผู้นั้นคือผมเองนะครับ ท่านอัลลปกะ แปลกใจ ถามว่าจริงๆหรือ ท่านก็บอกว่าจริงครับ ถามว่าเวลานี้น่าจะไปเกิดที่ไหนล่ะ ท่านบุรุษผู้นั้นก็บอกว่ากับผมเกิดเป็นเทพเจ้าผู้มีศักดาใหญ่ ในเทวโลกครับ ที่มาอีกก็ได้มีความประสงค์ว่าจะเยี่ยมพระผู้เป็นเจ้า เมื่อพระผู้เป็นเจ้าอยู่ที่นี่ อันตรายจะพึงมีบ้างไหมครับ หมายความสิ่งที่น่ากลัวจะเกิดอันตรายมีไหม ท่านอัลลปกะดาบสก็บอกว่ามีอาวุโสเราลำบากมากเพราะบรรดาพวกช้างเนี่ยมันกวนอยู่เสมอ หรือเวลากลางคืนบ้างเวลาตอนเย็นบ้างบางทีโขลงช้างก็มาเราก็มีความลำบากเกรงอันตรายจะเกิดจากช้าง ท่านบุรุษเทวดาแปลงก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นท่านผู้เจริญ ช้าง ก็ช้างทำอะไรให้ท่านเล่า ท่านรับประกาศดาบสก็บอกว่ามันถ่ายคูถลงในที่เรากวาด ในสถานที่กวาดเตียนแล้วแกก็ถ่ายเกียก็ขี้รถลงมา แล้วขี้ช้างนี่ก็ไม่เหมือนขี้คนขี้คนก็ไม่เหมือนขี้ช้าง เพราะขี้ช้างก้อนใหญ่กวาดเท่าไรก็ไม่หมดเอา ด้านหลังจากนั้นก็เอาเท้าคุ้ยเขี่ยฝุ่นขึ้น ข้าพเจ้านั้น คอยขนขี้ช้างทิ้งคอยเกลี่ยฝุ่นอยู่เสมอ ก็มีความลำบากมากแต่ความจริงช้างก็เป็นสัตว์แกไม่มีเจตนาร้าย แต่ถ้าว่าแกก็ทำไปตามภาษาของแกแต่ผมนี่ก็ลำบากจริงๆครับ ท่านเทพเจ้าผู้แปลงเป็นบุรุษก็บอกว่าพระผู้เป็นเจ้าปรารถนาจะให้ช้างไม่ให้ช้างเหล่านั้นมารบกวนใช่ไหมครับ ท่านอลบากาก็บอกว่าใช่ ท่านเทวดาแปลงจึงได้บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ผมจะทำไม่ให้ช้างเหล่านั้นมารบกวนท่าน จึงได้ถวายพิณสำหรับให้ช้างใคร่ คำว่าพิณนี้ถ้าดีดแล้วช้างจะรัก แล้วก็สอนมนต์สำหรับการให้มนต์สำหรับให้ช้างรัก หมายความเวลาดีดพิณแล้วก็ว่ามนต์บทนั้น แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายนะ มนต์บทนั้นถ้าไม่ได้เขียนไว้ในบาลีก็เลยไม่รู้ว่าเป็นยังไง ท่านให้แก่พระดาบสแล้วก็เมื่อจะให้ ได้ชี้แจงสายพิณสามสาย ให้เรียนมนต์สามบท แล้วก็บอกว่าเมื่อดีดสายพิณสายนี้ ไร่มนต์บทนี้แล้ว ช้างไม่อาจแม้เพื่อจะหันหน้ามาดูช้างจะวิ่งหนีไปแม้แต่หันหน้ามาดูก็ไม่มา เพราะมีความกลัว ถ้าดีดพิณสายนี้ และไร่มนต์บทนี้ช้างจะกลับเหลียวมองดูเบื้องหลังพลางวิ่งหนีไป นั่นก็หมายความช้างกลัวแต่ยังสามารถมองดูข้างหลังแล้วก็วิ่งหนีไม่เข้ามา เมื่อดีดพิณสายนี้แล้วก็ไล่บนบทนี้ช้างนายฝูง จะอ่อนน้อมคือค้อมหลังเข้ามาหาคือคุกเข่าเข้ามาหา แล้วก็กล่าวว่าสิ่งใดอันท่านชอบใจ ท่านพึงทำสิ่งนั้นนี่ก็หมายความว่าต้องการให้ช้างหนี ดีดสายนี้ว่ามนต์บทนี้ช้างจะเปิดแนบ ถ้าต้องการให้ช้างหนีแต่ยังมีความกล้าอยู่บ้าง ดีดพิณสายนี้ไล่พลมนบทนี้ช้างวิ่งไปเหลียวมาดูได้ ถ้าต้องการให้ช้างมีความรักให้ดีดพิณสายนี้แล้วก็ไล่มนบทนี้ นายช้างจะเข้ามาคุกเข่า มอบราบคาบแก้วยอมรับใช้ยอมรับฟังทุกประการ นี่ความจริงบรรดาท่านพุทธบริษัท ให้คนแล้วนี่ก็มันตายมาหลายจังหวะก็ไปนอนเล่ากันต่อไปนะ เพราะว่าไม่ได้ดูหนังสือมาก่อนการหนังสืออ่านกัน ท่านบอกว่าในตอนนี้พระเจ้าพิตุเทน พระเจ้าเทนกับนกหัสดีลิง ท่านกล่าวว่าในสมัยนั้นในกรุงโกสัมพี ได้มีพระราชาทรงพระนามว่าพระเจ้าวรันตปะ วันหนึ่งพระเจ้าวรันตปะทรงนั่งพิงแดดอ่อนอยู่ที่กลางแจ้ง กับพระราชเทวี สำหรับพระราชเทวีเนี่ยทรงพระครรภ์อยู่ พระราชเทวีทรงห่มผ้ากำพลสีแดง ท่านเอาผ้ากำพลสีแดงนี่ในสมัยนั้นถือมีราคาแพงมากราคาเป็นแสนกาปณะ ซึ่งเป็นพระภูษาทรงของพระราชา นั่งปราศัยคือคุยกันอยู่กับพระราชา พระราชาถอดพระธรรมรงค์อันมีค่า100,000จากองคุลี จากนิ้วของพระองค์ แล้วก็สวมใส่นิ้วของพระนาง ในสมัยนั้นท่านกล่าวว่านกหัสดีลิง บินมาในอากาศเห็นพระราชเทวี จึงจะลอปีกบินโฉมมาโผลงมา ด้วยคิดว่าพระราชเทวีที่ห่มผ้ากำพลสีแดงนั้นเป็นก้อนเนื้อ เธอตั้งใจจะกินเนื้อ แต่ไม่ใช่เนื้อของพระเทวีเขาว่าพระนางแต่ว่าเข้าใจว่าเป็นก้อนเนื้อที่เขาวางไว้ นกตัวนี้ใหญ่มาก เมื่อเธอเข้าใจว่าชิ้นเนื้อพระราชาทรงตกพระทัย ด้วยเสียงโผลงของนกนั้นจึงเสด็จลุกเข้าไปยังในพระ ราชนิเวศ สำหรับพระราชเทวี ไปไม่ไหวคือไปไม่เร็ว ได้เพราะกำลังทรงพระครรภ์แก่ และเพราะว่าเป็นผู้มีชาติแห่งคนขลาดหมายความมีความขลาดอยู่ เห็นนกแถลงมาตัวใหญ่ก็ตกใจ เลยลุกไม่ขึ้น คราวนั้นนกตัวนั้นจึงโผลง แล้วก็พระนางนั้น นั่งอยู่เป็นผู้มีชาติ นั่ง ก็จับเอาพระนางนั้นไว้ในกรงเล็บ เล็บใหญ่มาก บินขึ้นสู่อากาศแล้ว เขาบอกว่านกเหล่านั้นทรงกำลังเท่ากับช้างห้าเชือก เท่ากับช้างห้าตัวนะกำลังมาก เพราะฉะนั้นจึงนำเหยื่อเป็นทางอากาศได้ จับณเทียนที่พอใจแล้ว หมายความบินขึ้นไปแล้วไปเห็นต้นไม้ใหญ่ก็จับในที่พอใจ หวังจะเคี้ยวกินเนื้อที่ตนต้องการแม้พระนางนั้นอนกนั้น ได้นำไป พระนางก็ทรงมีความหวาดต่อมรณะภัยจึงทรงดำริว่า ถ้าเราจะร้องธรรมดาเสียงคน เป็นที่หวาดเสียวของสัตว์จำพวกสัตว์เดรัจฉาน มันฟังเสียงนั้นแล้วก็จะทิ้งเราไปเมื่อเป็นอย่างนั้นเราก็จะถึงกับความตาย ในการตายของเราก็จะตายพร้อมกับเด็กในครรภ์ แต่ว่าถ้ามันจับที่ต้นไม้ที่ใดที่หนึ่งและที่ดินเริ่มจะกินเรา ในที่นั้นเราจะร้องขึ้นแต่ความจริงพระนางก็มีสติดีมาก แล้วก็ไล่มันให้หนีไปพระนางยับยั้งไว้ได้ก็เพราะว่าความที่พระองค์เป็นทรงเป็นบัณฑิต ในการนั้นที่เมื่อวันตประเทศมีต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่ง เจริญขึ้นเล็กน้อยแล้วก็ตั้งอยู่โดยอาการดังเหมือนกับมันดบ นกนั้นได้นำเหยื่อมีเนื้อเป็นต้นไปแล้วย่อมเคี้ยวกินที่ต้นไทรนั้นเป็นที่กินอาหารของนก เพราะฉะนั้นนกหัสดีลิง ตัวนั้นเมื่อนำพระราชเทวีนั้นไป ถึงต้นไทรนั้นแล้วก็วางพระนางบนข้าคบไม้ แลดูทางอันตนจะบินมาแล้วในว่าการแลดูทางบินมาแล้วเป็นธรรมดาของนกเหล่านั้นหมายความมาจากทางไหนดูทางนั้นเป็นธรรมดาของนกในขณะนั้นพระราชเทวีทรงดำริว่าบัดนี้ ควรไล่นกหนีไป จึงทรงยกพระหัตถ์ทั้งสองขึ้นปรบมือแล้วก็ทรงร้องให้นกนั้นหนีไปแล้ว เป็นอันว่าท่านนกหนีไปในตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ก็ปรากฏว่าเวลามันจะหมดพอดี สำหรับนิทานชาดกหรือว่านิทานพระสูตรนี้ถ้าเราจะพูดกันแต่เฉพาะนิทานก็ไม่มีผลมากนัก เรียกฟังกันเพลินๆ แต่ว่าสิ่งที่เราน่าจะคิดก็คือว่าท่านพระราชาทั้งสอง อัลลปกะกเวททีปกะ ความจริงท่านเป็นพระราชาเป็นจอมคนในประเทศนั้น ในเมื่อท่านเป็นพระราชาแล้วก็มีความไม่ประมาท ต่อมาเห็นคนตายคนเกิดใหม่และคนเกิดเก่าก็ตายไปก็มาดำริว่า คนเราที่ตายแล้วเกิดมานี่เวลาตาย ไม่มีใครที่รักเขาตายตามเราไปเลย แล้วก็ในที่สุดแม้แต่ร่างกายที่เรารักมากที่สุดเราก็ไม่สามารถจะแบกไปได้ ยังได้ทรงตัดสินใจว่าการเป็นพระราชาไม่ได้ช่วยเรามีความสุข ไม่ได้ช่วยเราพ้นจากความตายอันนี้น่าคิดนะญาติโยมพุทธบริษัท ฉะนั้นยังตัดสินใจออกบวชมอบราชสมบัติให้ลูกชายและก็มเหสี นี่เป็นว่าพระราชาญาโยมทั้งหลายคิดว่าขึ้นชื่อว่าชีวิตแม้แต่เป็นกษัตริย์เป็นจอมคนก็แก่เป็น และท่านก็ต้องตายเป็นเหมือนกันปัญญาท่านดี เพราะบุญบารมีของท่านสูง เมื่อบรรดาญาโยมพุทธบริษัทและบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลายฟังก็คิดตามไปด้วย ต่อมาท่านตัดสินใจบวช แต่ว่าเมื่อบวชแล้วระหว่างที่แรกก็อยู่ร่วมกัน ที่หลังแยกกัน นั่นแยกกันตอนแรกนัดว่าวันอุโบสถพบกันต่อไปก็ตัดสินใหม่ ว่าการพบกันแบบนี้มันก็ไม่ดี ต่างคนต่างอยู่วันอุโบสถจุดไฟเป็นสัญญาณ แล้วในที่สุดท่านเวททีปกะก็มรณภาพ ต้องตาย การฟังอย่างนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทหลายคิดถึงชีวิตของเรา ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าสัตว์ทั้งโลกเกิดมาเกิดเท่าไรตายหมดเท่านั้น ท่านทั้งหลายจงอย่าคิดว่าความตายจะมาถึงเราในวันพรุ่งนี้จงคิดว่าวันนี้ไว้เสมอ แต่อำนาจความดีที่ท่านทรงศีลท่านไปเป็นเทวดา แล้วก็ยังมีการห่วงเพื่อน มาบอกบุญให้กับเพื่อนเพื่อความสุข สำหรับพระราชเทวีของพระเจ้าปรันตปะ ก็ต้องคิดดูคนขนาดนั้นไม่น่าจะมีทุกอย่างนั้น แต่ว่าการเกิดในบรรดาท่านทั้งหลายการพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นของธรรมดา จงคิดว่าเรากับท่านก็เช่นเดียวกัน คนสมัยไหนสมัยไหนเกิดแล้วก็มีสภาพเช่นเดียวกันฉะนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านและบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณร เพื่อความอยู่เป็นสุขของเราในสมัยที่เราเป็นมนุษย์ หรือถ้าตายไปแล้วจะได้มีความสุขก็ให้ตั้งหน้าตั้งตารักษาความดีอย่างท่านเวททีปกะ นั่นคือพยายามหนึ่งตั้งใจไว้เสมอแล้วก็ทำด้วยว่าเราจะไม่ฆ่าสัตว์ สองเราจะไม่ลักทรัพย์ สามเราจะไม่ประพฤติผิดในกาม สี่เราจะไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่พูดวาจาเพ้อไม่พูดวาจาส่อเสียดยุยงส่งเสริมให้เขาแตกร้าวกัน หรือว่านินทาชาวบ้าน และก็จะไม่ใช้วาจาที่ไม่เป็นประโยชน์จะพูดเฉพาะวาจาที่เป็นประโยชน์ แล้วเราจะไม่ดื่มสุราเมรัย ถ้าบุคคลท่านหลายปฏิบัติได้ตามนี้ และก็น้อมใจเคารพองค์สมเด็จพระชินสีห์คือพระพุทธเจ้าและพระธรรมพระอริยสงฆ์ ตั้งใจตรงถวายความเคารพในท่าน หลังจากนั้นตัดสินใจไว้ว่าขึ้นชื่อว่าการเกิดครั้งนี้ เราก็มีทุกข์เกิดกี่ชาติเราก็มีทุกข์อย่างนี้ ก็จึงคิดว่าขึ้นชื่อว่าทุกข์อย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราอีก ถ้าเราตายจากความเป็นคนเมื่อไรจุดที่เราจะไป นั่นก็คือนิพพาน เราไม่ต้องการมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลก ถ้าทุกท่านปฏิบัติได้อย่างนี้ ความดีของท่านอาจจะถึงนิพพานได้ในชาตินี้ ถ้าชาตินี้ยังไม่ถึงนิพพานก็อาจจะไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมอย่างท่านเวททีปกะ แต่ถ้ากลับลงมาเกิดเป็นมนุษย์ผลที่ท่านปฏิบัติอย่างนี้ก็คือ จะเป็นคนมีรูปสวยมีอายุยืนนาน และมีโรคภัยน้อย และจะเป็นที่รักของคนทั่วไป และจะเป็นคนที่มีทรัพย์บริบูรณ์สมบูรณ์ทรัพย์จะไม่มีอันตรายจากไฟจากน้ำจากลมและจากโจรผู้ร้าย จะเป็นคนที่มีคนในปกครองว่าง่ายสอนง่ายไม่ฝ่าฝืนคำสั่งจะมีความสุข และมีวาจาเป็นทิพย์คือพูดอะไรใครก็อยากฟัง เป็นที่รักของบุคคลทั้งหลาย และจะเป็นคนไม่เป็นโรคประสาทไม่เป็นโรคบ้าอนาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนา สัญญาณบอกบทเวลาปรากฏแล้วคือคืนพูดไปมากเทปจะหมด ก็ขอสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทุกท่านสวัสดี